ด้วยนะจ๊ะ จุงกับเพื่อนส้มและทุกคนในห้องจ้าสวัสดีเพื่อนยาตาหยวกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของ พอเอ่อ สวัสดีค่ะน้องยาจากคุณครูดวงใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูดวงใจจากแม่ไพวันนะคะวันนี้มีพี่ชายเฮิร์บด้วยนะคะ จะดูคุณพี่คนสวยจนหมดเวลาคิดถึงทั้งวันเลยจ้าขอบคุณนะคะคุณวีระขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ ส้มโกติดาค่ะสวัสดีครับแม่ไพวันจากคุณการ์ตูนค่ะสวัสดีน้องนุ้ยจากพี่ชายเฮิร์บนะคะบัตรรวมสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะจากแม่ไพวันว่าส้มก็ได้นะคะ ค่ะสวัสดีครับคุณนุ้ยเสียงหวานจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่ลำดวนนะคะจากพี่ปิยพรค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยจากน้องการ์ตูนค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่ คั่วไก่ใส่ผักชีลาวอ๋อโอเคโอเค สวัสดีค่ะน้องไพวันนะคะจากแม่ละเมียดสืบสาค่ะ ค่ะสวัสดีครับคุณนุ้ยเสียงหวานจากพี่อิสระค่ะสวัสดีพี่ลำดวนนะคะจากพี่ปิยพรค่ะสวัสดีค่ะพี่นุ้ยจากน้องการ์ตูนค่ะสวัสดีพี่อิสระจากพี่ปิดลำโพง <laughs> สวัสดีป้าโมจากพี่โชติดาค่ะ สวัสดีทุกท่านขออนุญาตดื่มน้ำ ก็ว่า โน้ตบุ๊กเสีย <laughs> โน้ตบุ๊กเขาเหมือนกับว่ามีปัญหาเพราะว่าเป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ ภูมินเพื่อนยา พี่ละเอียดคนสวยครับผมจากพี่ชายหือพานทองค่ะ สวัสดีทั้งทายทุกคนเลยค่ะ สวัสดีพี่วิจิตรนะคะจากพี่แววตาคำแพทย์ค่ะ มีพี่ชายเฮิร์บพี่ตุ๊กตานะคะคุณ สวัสดีค่ะน้องยาจากแม่ไพวันค่ะ ด้วยนะคะ สวัสดีพี่ไพวันคนสวยจากพี่ชายเฮิร์บค่ะ คุณสตอรี่สีดำมาตั้งแต่ต้นอธิบายกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะจุงกะแปลว่าสวัสดีบองแปลว่าพี่นะคะ ลำดวนพี่ลำดวนสวัสดีพี่ ซุยวงศาเหรอคะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณวีระค่ะจุงกระน้องยาจากพี่ลำดวนค่ะจุงกะแปลว่าสวัสดีนะคะ เจ็บจัง เจ็บจมูกจัง สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เปิดบ้านทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะหนึ่งทุ่มตรงเจอเจอกันได้ทุกวันพอดีหันไปหันไปคือหันไปดูโน้ตบุ๊กด้วยนะคะเพราะว่านะคะสวัสดีการ์ตูนจากป้าโมค่ะอ๋อคุณแป๋วสวัสดีทักทายคุณแป๋วด้วยนะคะคุณแป๋วจากเยอรมันนะคะ สวัสดีจ้าน้องนุ้ยจากพี่ ไปถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้ว สวัสดีค่ะลำดวนแม่เดียร้อยล้านนะคะ ยินดีต้อนรับคุณชนิดาอากิมินเหรอคะ เข้ามาทักทาย อร่อยเลยอ่อมไก่น้องส้มอ๋ออ่อมไก่ สวัสดีค่ะคุณครูใจใจคนสวยล้านวิวนะคะจากแม่พัชรินค่ะยินดีต้อนรับคุณอับสร อธิบายกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะจุงกะแปลว่าสวัสดีบองแปลว่าพี่นะคะ ลำดวนพี่ลำดวนสวัสดีพี่ล่ะมามาครับทานข้าวด้วยกันวันนี้ได้อะไรทานจากเพื่อนยา เพื่อนยาชวนกินข้าวแล้วนะคะสวัสดีครับพี่วันจากเพื่อนยาตาหยวกค่ะเพื่อนยาได้อะไร สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดี Welcome to my live channel นะคะ เพื่อนในห้องได้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ชายเฮิร์บนะคะจากพี่ มามาครับทานข้าวด้วยกันวันนี้ได้อะไรทานจากเพื่อนยา เพื่อนยาชวนกินข้าวแล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่วันจากเพื่อนยาตาหยวกค่ะเพื่อนยาได้อะไรนะคะสวัสดีจ้าน้องใจจากพี่ลำดวนค่ะสวัสดีจ้าน้องยาจากพี่อิสระนะคะสวัสดีค่ะคุณครูดวงใจล้านวิวจากพี่ชายเฮิร์บพานทองค่ะป้าโมจากพี่ปิยพรค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ลำดวนจันทสิงห์ด้วยนะคะสวัสดีจ้าน้องตุ๊กตาจากพี่อิสระสารพงศ์ค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เปิดบ้านทักทายเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะหนึ่งทุ่มตรงเจอเจอกันได้ทุกวันพอดีหันไปหันไปคือหันไปดูโน้ตบุ๊กด้วยนะคะเพราะว่าพี่จันยาค่ะ สวัสดีค่ะป้าโมจากน้องการ์ตูนค่ะยินดีต้อนรับคุณแป๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณพิมพ์จากพี่โชติดาค่ะสวัสดี สตอรี่สีดำพ่อใหญ่วิจิตรแล้วก็พี่แววตานะคะ คุณตุ๊กตาแปดล้านแล้วค่ะ จะเข้าได้หลายวันเลยอย่างนี้เลยเปล่าคะพี่ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ลำดวนจันทสิงห์ด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะสวัสดีค่ะพี่หมูจากน้องการ์ตูนค่ะจากพี่โชติดาค่ะสวัสดีคุณวีระจากประโมค่ะสวัสดีจ้าพี่อิสระจากพี่ลำดวนนะคะสวัสดีพี่ไพวันคนสวยจากพี่ชายเฮอค่ะสวัสดีค่ะคุณแป๋วจากแม่พัชรินค่ะ สวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่แววตาคำแพทย์ค่ะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครนะคะสวัสดีพี่ตุ๊กตาค่ะ ไม่ได้เข้ามาหลายวันเลยใช่นะไม่ค่อยได้เจอกันเลยค่ะพี่ชายเฮิร์บ พักนี้ถ่ายหน้าฟีดก็ไม่ค่อยวันประเสริฐศรีนะคะสวัสดีน้องส้มด้วยนะจ๊ะสวัสดีน้องลำดวนจากพี่ชายเฮิร์บค่ะสวัสดีค่ะพี่อิสระจากน้องการ์ตูนค่ะสวัสดีพี่จันยาจากพี่ปิยพรอธิบายกับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาด้วยนะคะจุงกะแปลว่าสวัสดีบองแปลว่าพี่นะคะ ลำดวนพี่ลำดวนสวัสดีพี่ เอาหายหายหายน้องหาย เหมือนจะรับ Wi-Fi ไม่ได้ เวลาเวลา Wi-Fi เข้าแล้วมันจะแบบว่าเออติดติดดับดับอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกคันหัวคิ้วอะค่ะดูคิ้วจะหายหมดแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณน้อยวังบัวสองด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตค่ะเรียกสั้นๆไปเลยนะคะแล้วก็มีคุณอ่า มีคุณแป๋วด้วยค่ะ คุณแป๋วอยู่เยอรมันนะคะ คุณพิมพ์ คุณเพลงด้วยนะคะขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะสวัสดียายลินจากพี่จันยาค่ะกินกับน้องต้นที่โดนดุหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สวัสดีค่ะพี่ได้กินฝรั่งไปลูกหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว เขาหลายปีแล้วค่ะ อ่ามีคุณสตอรี่สีดำ เอ๊ะคุณสตอรี่สีดำใช่คุณสตอรี่สีดำส้มอ่า อ่าอ่ายินดีต้อนรับคุณกิต อากิตยากิติยาเหรอคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้อง แม่ลินทานข้าวหรือยังคะ สามสิบเอ็ด ไม่เจอพี่ชายเฮิร์บเท่าไหร่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับสวัสดีคุณสตอรี่สีดำจากพี่แววตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะลูกส้มสวัสดีแม่ละเมียดสืบสาค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของลูกส้มอนุโพสิตนะคะ อนุญาตขอขอขอพิมพ์เป็นภาษาไทยนิดนึงเขาส้มไม่แน่ใจว่าแป๋วหรือเปรี้ยวนะคะ สวัสดีพี่ลินจากพี่ลำดวนก็ขึ้นไลฟ์ครึ่งชั่วโมงค่ะ สวัสดีพี่วันไพวันนะคะจากประโมภาขวัญภูมิดิตค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูใจใจคนสวยล้านวิวนะคะจากแม่พัชรินค่ะยินดีต้อนรับคุณอับสร วันนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์ไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยก็ขอให้ทุกคนทุกคนเลยนะคะเฮงเฮงปังปังเลยนะคะแล้วก็ไปพบกันใหม่ข้าวกินผลไม้ไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็ได้กินฝรั่ง <laughs> สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะคุณสตอรี่สีดำยังอยู่นะ